สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูยำถั่วพูปลาทูไข่ต้มบอกเลยทำง่ายอร่อยแซ่บมากๆ ก่อนมาดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาซอยถั่วพูกันเลยครับ ถั่วพู10ฝัก ซอยถั่วพูเสร็จแล้วนะครับนำถั่วพูของเราไปลวกกันเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟกลางนะครับ ใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชา เกลือจะไปช่วยให้ถั่วพูของเรามีสีสดนะครับนำถั่วพูของเรามาลวกให้สุกเลยครับ ให้เรานับ1ถึง10แล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับ ลวกถั่วพูเสร็จแล้วนะครับนำถั่วพูไปน็อกน้ำเย็นไว้นะครับ ถั่วพูคลายความร้อนแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วไปทำขั้นตอนการทอดปลาทูกันเลยครับ จะใช้ปลาทูอยู่2ตัวนะครับ ให้เราทอดปลาทูของเราให้สุกเหลืองทั้ง2ด้านเลยนะครับ ปลาทูสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นไปพักให้เย็นก่อนที่จะแกะเนื้อเขานะครับ ไข่ต้ม2ฟองนะครับ ให้เราผ่าเป็น4ส่วนเลยครับ พริกทอด8เม็ดนะครับ ให้เราตำพอแค่หยาบๆนะครับ ตอนนี้ปลาทูของเราก็เย็นนะครับ แกะเอาเฉพาะเนื้อเลยครับ ส่วนหัวกับก้างไม่ใช้นะครับเพื่อนๆ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำยำถั่วพูกันเลยครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำกระเทียมดอง1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมน้ำยำให้ละลายเข้ากันเลยครับ น้ำยำละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยถั่วพูนะครับ พริกทอดโขลกหยาบ หอมแขกซอยครึ่งหัว ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ และตามด้วยเนื้อปลาทูทอดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ให้เรายำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ยำเข้ากันดีนะครับ ปิดท้ายด้วยไข่ต้มนะครับ แล้วให้เราคนเบาๆมือนะครับ เสร็จแล้วลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูยำถั่วพูปลาทูไข่ต้ม สูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติจะมีความเปรี้ยวนำหวานนิดๆเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆนะครับ บอกเลยอร่อยแซ่บมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพในเมนูยำก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับ เมนูนี้